องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แหลมพรหมเทพตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายไมตรีอินทุสุตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตดร.สมัยปรีชาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายสมเกียรติสังข้าวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตตลอดจนข้าราชการตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆและพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าร่วมในพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม 2556 โดยมีพลเรือโทธนาธรกจิตสุวรรณผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีสำหรับกิจกรรมเทิดพระเกียรติประกอบด้วยพิธีเปิดกลวยถวายพระพรพิธียิงปืนแหลกเทิดพระเกียรติจำนวน 21 นัดบริเวณลานประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพของกองร้อยปืนแหลกทัพเรือภาคที่ 3และในทะเลมีการสวนสนามทางเรือของเรือในกระบวนเรือรบทัพเรือภาคที่ 3นำโดยเรือรบหลวงจำนวน 8 ลำประกอบด้วยเรือรบหลวงปัตตานีเรือรบหลวงศรีราชาเรือรบหลวงทยานชนเรือรบหลวงอุดมเดชเรือรบหลวงภูเก็ตเรือรบหลวงต่อ991เรือรบหลวงต่อ993เรือรบหลวงต่อ221อีกทั้งเรือของหน่วยงานราชการในพื้นที่ทางตำรวจน้ำศุลกากรกรมทรัพยากรและเรือของสมาคมประมงจังหวัดภูเก็ตจำนวน 50 ลำพร้อมทั้งยังมีในส่วนของเรือใบที่เข้าร่วมการแข่งขันภูเก็ตคิงคัพสุริกาตานอกจากนี้มีการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์การจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติของหน่วยงานต่างๆการแสดงบินของกองทัพอากาศโดยเครื่องบินขับไล่แครเปนการแสดงร่มบินบริเวณแหลมพรหมเทพการแสดงยิงฉับพลันการแสดงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและการแสดงชิงตัวประกันเป็นต้นทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความรักความสามัคคีของหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนที่มีต่อพระองค์